สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและองค์กรภาคีร่วมจัดงานประชุมวิชาการระดับชาติสาขาสังคมวิทยาภายใต้หัวข้อแผ่นดินเดียวกันแต่เหมือนอยู่กันคนละโลกโดยมีศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ร่วมปาฐกถาถึงที่มาของปัญหาการแปลกแยกของสังคมภายใต้ความหลากหลายของวัฒนธรรมและชาติพันธุ์รวมถึงความรุนแรงของสังคมและความเป็นธรรมของสังคม ศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์กล่าวว่าสังคมไทยมีปัญหาความเหลื่อมล้ำอยู่มาก โดยปัญหาเหลื่อมล้ำนั้นล้วนเกิดจากความผูกพัน 3 ประการ คือรัฐ ทุน และสังคม ซึ่งเป็นความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ไม่สามารถต่อรองกันได้ เพราะว่ารัฐกับทุนที่มีอำนาจการบริหารจัดการสูงเกินที่ภาคสังคมจะสามารถเข้าตรวจสอบถึง จึงทำให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำของฐานะชนชั้น ตราบใดที่สังคมไทยยังพบความเหลื่อมล้ำก็ย่อมต้องเกิดความอยุติธรรมในสังคมด้วย และส่งผลให้ประเทศชาติไม่สามารถพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจได้
เพราะงั้นทำให้เกิดปัญหาเชิงโครงสร้างมาก ที่ผมพูดถึงปัญหาเชิงโครงสร้างเพื่อจะบอกว่ามันแก้ยาก มันไม่สามารถจะไปแก้เป็นจุดๆ เช่นเป็นต้นว่าไปขยายทางเท้าเฉยๆอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ไม่ใช่ ลักษณะการบริหารกิจการสาธารณะเราเนี่ยในลักษณะที่จะไปแก้ปัญหาเชิงเดี่ยว อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดน้ำท่วมฝนแล้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีไอ้ระบบการบริหารจัดการสาธารณะ ทั้งหลายของเราเนี่ยจะถนัดในการจะไปแก้เฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นเดี่ยวๆ เหตุดังนั้นเนี่ยเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่มันเพราะเหตุผลที่มันทำไม่ได้นั้นเนื่องจากมันติดปัญหาความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ไม่สมดุลกันเนี่ย
ศาสตราจารย์นิธิกล่าวว่าหัวใจในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำคือการปฏิรูปอำนาจ รัฐต้องกระจายอำนาจบริหารและการตัดสินใจให้ส่วนท้องถิ่นให้มากที่สุด เพื่อเกิดเวทีการต่อรอง ก่อเกิดการดูแลระบบสาธารณูปโภคของท้องถิ่นเอง รวมถึงงบประมาณเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งนี้ศาสตราจารย์นิธิเสนอแนะว่าหากยังมีการรวมอำนาจควรมีองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้สังคมสามารถต่อรองได้
หัวใจสำคัญไม่ว่าจะปฏิรูปที่ดินปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้อำนาจของการบริหารจัดการเนี่ยกระจายไปยังคนกลุ่มต่างๆให้มากที่สุดที่จะมากได้ นะเพื่อจะทำให้มันเกิดการถ่วงดุลกันเองเพื่อจะทำให้ความต้องการของคนกลุ่มต่างๆในการใช้ในการจัดการทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง ประนีประนอมกันการกระจายอำนาจในแง่นี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกุญแจอันแรกที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้เกิด การปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไม่ว่าจะเป็นศาสนาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมากขึ้นคือลดการ รวมศูนย์ลง
นอกจากนี้นะคะศาสตราจารย์นิธิกล่าวเพิ่มเติมว่าปัญหาความแตกแยกความคิดในสังคมที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องการเมืองหรือว่าที่ดินทำกินในขณะนี้ล้วนเกิดขึ้นจากประชาชนระดับล่างที่เริ่มตื่นตัวเพราะว่าเสียผลประโยชน์จากปัญหาความเหลื่อมล้ำทำให้เกิดความตึงเครียดจึงรวมพลังเพื่อทำการต่อรองกับรัฐและทุนและถ้าอยากให้สังคมไทยสงบสุขรัฐต้องสร้างความสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างรัฐทุนและสังคมให้มีระดับอำนาจเดียวกัน